สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะตอนนี้คุณก็อยู่ผม STLRT THE GLME TV นะฮะ แล้วก็อยู่กับเกม Minecraft Pokemon นะฮะ แล้วก็อยู่กับ part ที่เท่าไหร่วะ <laughs> part ที่ 6นะฮะ โอเคนะ ส่วนคนอื่นก็อยู่ part ที่เท่าไหร่สัก part นะฮะ เพราะว่าคนอื่น ตอนนี้เขากำลัง cast เกมไอ้ cast Minecraft อย่างอื่นรออยู่นะ เพราะว่า เดี๋ยวไอ้ที่ผมอัดตอนนี้ก็คือเขากำลังไป cast เกมไอ้เกม Minecraft อยู่แต่ว่า cast กับคนอื่นอยู่นะฮะ เดี๋ยวรอเขากลับมาก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค ซึ่งก็ตอนนี้ก็อยู่กับโปเกมอนของผมนะฮะ ซึ่งวันนี้ผมมีลิซาดอนนะฮะ แล้วก็ แลนเพอร์นะฮะ แล้วก็โพนิต้า แล้วก็ปิกาจูนะฮะ แล้วก็ โอนิสุเมะนะฮะ โอนิสุเมะนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะ ทำให้ปิกาจูเปลี่ยนร่างก่อนนะฮะ เพราะว่าผมมีไอ้นี่เว้ย นี่ หินสายฟ้า คือหินสายฟ้า ผมไปหาข้อมูล เอ้ย มีน้องคนหนึ่งอะ เขาบอกว่าหินสายฟ้าสามารถอัพพลังให้ปิกาจูได้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าการอัพพลังให้ปิกาจูนั้นจะเป็นยังไงนะฮะ นี่มัน ปิกาจูกำลังพัฒนาร่าง พัฒนาเลย โอ้ ปิกาจูพัฒนาเป็น ปีกก็ มองไม่เห็นเลยอะ นี่มันปิกาจู พัฒนาร่างเป็นไลจูนะฮะ โอเค ปิกาจูพัฒนาร่างเป็นไลจูแล้วนะฮะ สวัสดีไลจู นายพร้อมที่จะออกเดินทางกับฉัน อุ้ย <laughs> ไลจู โอเค ไลจูตายเลย โอเค อันนี้มาอยู่ตรงนี้ โอเค ไลจูจะเป็นโปเกมอนหลักของผมนะ ผมอยากได้โปเกมอนสายฟ้ามานานแล้ว เอา เนี่ย โปเกมอนหลัก ไลจูนะฮะ ส่วนโปเกมอนที่จะพาผมไปทุกที่นั่นก็คือลิซาดอนของผมนั่นเองนะฮะ แต่เดี๋ยวก็จะมีโอนิซุเมะนะฮะ โอนิซุเมะเดี๋ยวผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะพัฒนาร่างเป็นตัวอะไรนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูเลยนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปปั๊มเวลให้โอนิซุเมะนะฮะ ซึ่งการปั๊มเวลก็ง่ายๆนะฮะ แค่มาสู้กับ ดอยคิงนะฮะ โอนิซุเมะนี่ ไปเลย โอนิซุเมะ โอเค มีท่านี้แรง บายบาย เอาปั๊บ อัพเวลต่อ นี่เป็นไง โอนิซุเมะสู้นะเว้ย เอาไงฮะ บายบายหนู 50 กว่า EXP เหรอ เดี๋ยวก่อนนะ โอนิซุเมะ โอ้โห อีกนานน่ะ กว่าจะอัพเวลได้แต่ละครั้งของโอนิซุเมะ แต่พออัพเวลนี่ถึงเวล 16 มันน่าจะเป็นแปลงร่างแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าการแปลงร่างของโอนิซุเมะนี่คือตัวอะไรนะฮะ อย่าตีโอนิซุเมะนะเว้ย ตีไป สู้กับโปเกมอนอัพเวลชั้นยอดนะฮะ อะไรจู ไปไปหนู ไฟฟ้าล้านโวลต์ เอาทำอะไรมันไม่ได้ <laughs> 70 กว่าโอนิซุเมะตายนะฮะ แป๊บหนึ่งนะ เสียง ลืมตั้งค่าเสียง <laughs> เสียงอาจจะดังไปหน่อย เมื่อสักครู่นี้ นี่ไงตัวนี้อยากได้ไปนานแล้ว ขอจับหน่อยได้กัน ฮึบ เดี๋ยว เอาตัวนี้ฮะ จะได้ตีไม่ค่อยแรง จะหนีไปไหน เจ้าโปเกมอน บ้า จะหนีไปไหน อย่าตาย นั่นไง เกือบตาย มีแค่2อันเท่านั้น เราสักครู่ ติด โอเค วู้ฮู้ โปเกมอนครบแล้วฮะ แม่ ครบช่อง คนอื่นยังไม่มีโปเกมอนเลย ผมโปเกมอนครบแล้ว กลับบ้านดีกว่า เดี๋ยวคนอื่นเดี๋ยวเขาก็มานะฮะ รอก่อนแป๊บนึง โอเค ลาลา เออ โอเค ก็มีแอบ ตอนที่ผมไม่ได้อัดถ่ายคลิปไว้ ผมก็มีแอบเล่นนิดหน่อยนะฮะ เพราะว่าผมได้ปิกาจูมานะฮะ แล้วก็ได้ไอตัวนี้นะฮะ โอนิซุเมะนะฮะ ซึ่งโอนิซุเมะนี่เดี๋ยวผมจะไปอัพเวลกับ พาจิริสุนะฮะ เดี๋ยวผมจะพามันไปปั๊มเวลกันนะฮะ แล้วก็ผมก็จะปั๊มหาอาหารด้วยนะฮะ ซึ่งอาหารที่แบบง่ายที่สุดแล้วก็อร่อยที่สุดก็คือปลาย่างนะฮะ ส่วนฟาร์มเราเดี๋ยวทำต่อก่อนดีกว่า ฟาร์มเหรอ โอ้โห ไม่ต้องทำอะไรมากโปเกมอนมันมาเหยียบเละหมดเลยอะเดี๋ยวค่อยทำแล้วกัน โอเคเดี๋ยวเรามา สู้กับปลาต่อดีกว่า ฮะตัวอะไรวะป๊อป ป๊อปโป ช่างมัน ป๊อปโปอะไรไม่สน เราจะมาอัพเวลเว้ย สวัสดีคอยคิง โปะ แรงปะล่ะ เป็นไงบ๊ายบายหนู โอนิซูเมะเรานี่อัพเวลเอ้ยสู้เวล30ก่อน โอเค ใช้ท่านี้ฮะ โอ้โหโอมิซูเมะพ่ายแพ้ ไลจู บายบาย บอกแล้วไลจูเทพ ต้องบินกลับอีกแล้ว โอนิซูเมะนี่ นะ เป็นเพศหญิงด้วยนะ โอเคบินกลับ เดี๋ยวเราจะไปเดินออกสำรวจสักหน่อยนะ เดี๋ยวเราจะออกสำรวจสักหน่อยนะ เพราะว่าคือวันๆมันอัพเวลโปเกมอนมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ย ออกสำรวจเผื่อเจอโปเกมอนดีๆนะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยอัพเวลต่อนะฮะ ออกสำรวจตอนกลางคืนเดี๋ยวมองอะไรไม่เห็น โอเค กลับเข้ามานอนก่อนดีกว่า นอนเฉพาะกลางคืนเท่านั้น นอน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 สิเว้ย ไอ้บ้า ตัวอะไรวะ ยืนมองพระอาทิตย์นะ ไม่ใช่อะ เฮ้ย เคนอนดีกว่า เฮ้ย <laughs> นอนนอน เลดี้บา โอเคนอนแล้วก็ตื่น โอเค โอเคเดี๋ยวนะ ผมรู้สึกว่า ตอน เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ไม่โปเกมอนเอ้ยไมน์คราฟเป็นอะไรเนี่ย โอเค ไป เพื่อน บินไปฮะ เดี๋ยวเราจะออกเดินทางซะหน่อยนะฮะ เราจะไม่ไปทางบ้านหมู่บ้าน NPC นะ เดี๋ยวเราจะออกเดินทางไปทางนี้นะ เพื่ออาจจะเจอโปเกมอนที่ดีๆหน่อย โอเค บินบินบินไป โอเคครับ เผื่อจะเจออะไรดีๆนะ พอติคอนสีแดง เก็บไว้ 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 โอเค ไลจูไปกันต่อเลยเพื่อน เจอทะเลทรายด้วยฮะ ออกจากบ้านประมาณนิดหน่อย มาเจอทะเลทรายฮะ ทะเลทรายมีโปเกมอนธาตุไฟฮะ ซึ่งทะเลทรายน่าจะเป็นที่อยู่ที่เหมาะสมสำหรับ โปเกมอนธาตุไฟนะฮะ นี่มันบอส ตีไป เจ็บอะไรหนู เอาไม่ใช่บอสนี่มันคนนี่หว่า มีอีกตัวแล้วใช่ไหม มาดิ เอื้อโปเกมอนตายเลย นี่แน่ ช็อตไฟฟ้าหลายโวลต์ อย่าเว้ย บายบายหนู ไม่บายหนู โอ้ย เอ้ย เดี๋ยว แล้วจะกลับยังไงเนี่ย โอ้ย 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 ลืมดู ลืมนึกเลย ลืมคิดเลย โอ้โห ไกล ตั้งหลายเมตร เนี่ย อยากได้โปเกมอนตัวนี้ เดี๋ยวเราจะมาจับกันดีกว่า ลืมนึกเลย เอ้ย เดี๋ยวกลับด้วยความเร็วได้ด้วยตัวนี้ดีกว่า ไปหนู อย่างน้อยก็มีตัวที่วิ่งเร็วอยู่ฮะ เป็นม้า เฮ้ย ปิกาจูสู้กับ เอ้า หายไปแล้ว กำลังจะมาพากซะเลย ซะหน่อย เอาจะไฟเหรอ เอาจะไฟกับปิกาจูเหรอ ไป ไปไปหนู อยากตายอย่างเงี้ยแหละ อยากดังไง <laughs> คนอยากดัง <laughs> คนอยากดังนะ โอ้ย ไปเลยดีกว่า โอเค ไปกันละ เจอทางกลับบ้านละ อื้อ โปเกมอน ถ้าตัวนี้ตายนี่ ต้องเดินประมาณหลายร้อยเมตรอยู่เนี่ย ปิกาจู ปิกาจูตอนก่อนที่ผมจะจับปิกาจูด้วย คือมันหายากมากเลยปิกาจูอะแล้วตอนนี้ทำไมมันหายากง่ายชิบหายเลย <laughs> เดินไปทางไหนเจอแต่ปิกาจูปิกาจูนะฮะ มันคือแบบ Minecraft ก็เป็นอย่างนี้แหละ พอเจออะไรแล้วมันก็จะเจออีกแบบเยอะแยะมากมายนะฮะ แต่ตอนนี้ผมต้องการเจอโปเกมอนในตำนานนะ แล้วผมก็จะกลับจับมันด้วยนะ ก่อนอื่นเดี๋ยว ว่าจะบินไอเนี่ยบินสำรวจซะหน่อย เนี่ยก็มืดอีกแล้ว หรือเปล่า ยังไม่หรอกนะ ไม่ไม่ไม่ไลจูกลับมา โอเค บินมาทางนี้ ทางทะเลทรายต่อเหมือนเดิมนะ พวกนี้ตัวนกใช่ไหมผมอยากได้นกอยู่นะ แต่ว่าผมมีแล้วโอนิซุเมะ ผมจะอัพเวลโอนิซุเมะครับ สวัสดียาลาเนก้า ทะเลทรายอยู่ไหนวะ ทะเลทรายนี่เหมาะสำหรับโปเกมอนธาตุไฟนะ เพราะว่าผมบินไปทางไหนเจอแต่โปเกมอนธาตุไฟอะทะเลทรายอะ โอเค บินไปบินไป เดี๋ยวเรามาเดินดูแถวนี้บ้างนะ เนี่ยโปเกมอนธาตุทราย เออ มีทรายด้วย แล้วก็มีโปเกมอนธาตุเหล็ก โคลิอะไรเนี่ย โคลิง มีโปเกมอนงูด้วยฮะ ก็มีโปเกมอนหัวสามหัวด้วยนะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันคือโปเกมอนตัวอะไร ไอ้นั่นตัวอะไรวะ นั่นมันควายนี่หว่า โอ้ยควายไม่ใช่ บินไปซะหน่อย บินไปไกลๆนะ จะเปิดแมปซะหน่อยนะ นี่ บินมา นี่แหละ ผมต้องการมาเอาของ บินมาไกลๆเนี่ยดี อย่าเพิ่งตายนะ ไอ้ ลิซาดอน ขุดลงไปหรือว่าจะทำยังไงดี ขุดลงไปดีกว่า โอเค ค่อยๆหลุดขุดลงมานะ โอเค โอเค เดี๋ยวก่อนทอสเราลืมเอามา ของเราเต็มเลยเดี๋ยวค่อยทิ้งของที่ไม่จำเป็นออกไปแล้วกัน ทอง ทอง อันนี้ไม่จำเป็นอันนี้อ่าน ไม่มีม้าเก็บไว้หน่อยแล้วกัน ถือว่าเป็นของแร เหล็ก นี่แล้ววะทราย ต้องทิ้งเลยอันนี้ เอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย สวัสดีไรจู เราไม่ขึ้นนายดีกว่า อันตราย ไรจูอันตรายนะหนู เกือบตายเลยไหม เกือบตาย โอเคอย่างน้อยก็ได้ของมา บินสำรวจต่อดีกว่า ทิ้งอะไรดี ทิ้งนี้แล้วกันไม่ได้ใช้ ไอ้นี้ด้วย อันนี้ด้วย อู้ไปต่อ ทะเลทรายน่าจะมีหมู่บ้าน ไม่ก็อะไรสักอย่าง บินหา โอเค เฮ้ยนั่นตัวอะไรวะ What the fuck ตัวอะไรวะเนี่ย เพิ่งเคยเห็นโอ้โห ไฟก้อน ไฟก้อนฮะ โปเกมอนเอาปีกไลจู อย่าเพิ่งตาย เฮ้ย ไฟก้อนแม่งเทพอะ ไฟก้อนต้องเจอนี่เว้ย แลมเป็ด ไปไปเอ้า โห ไม่ไหวจริงๆตายแน่ หนีก่อนแล้วกัน ไลจู แต่หนี <laughs> โอ้ไฟก้อน What the fuck ไฟก้อน ไฟ อยากได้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 ไฟก้อน แต่กลับบ้านก่อนดีกว่า เดี๋ยวลิซาดอนตาย เดี๋ยวต้องเดินกลับไกลเลยถ้าลิซาดอนตายเนี่ย โอเค งั้นตัวอะไรวะเดี๋ยวขอพักดูก่อน เป็นหนอนตัวเล็กๆอยากได้ไฟก้อนว่ะ อยากรอเลยอะ เดี๋ยวเจอกันเฮ้ยเดี๋ยวไอหมูบ้า ไอหมูไฟนี่ว่ะ หมูไฟนี่ก็เท่เหมือนกัน จับเลยดีไหม ตัวอะไรวะนั่นน่ะ เฮ้ยโปเกมอนเซ็นเตอร์ ในการละ บ้านนั่นบ้าน แล้วนี่ก็คือโปเกมอนเซ็นเตอร์ แล้วเราจะเขียนโปเกมอนเซ็นเตอร์ว่าอะไรดี เขียนไม่ออกด้วยสิ <laughs> โปเกมอนเซ็นเตอร์ฮะ ไม่มีไฟเหรอ ทำไมโปเกมอนเซ็นเตอร์กากอย่างนี้ โอเค โปเกมอนเซ็นเตอร์มันน่าจะมีเขียนไว้นะ นี่มันมีเครื่องเปลี่ยนโปเกมอนด้วย นี่ไง เขียนว่าอะไรดี ที่นี่ดีแล้วกัน ที่นี่ดี เอาผิด กดตัวอะไรวะ ตกลงที่นี่ดี <laughs> ไปดีกว่า แล้วเจอกันโปเกมอนเซ็นเตอร์ เดี๋ยวเราอาจจะได้มาเปลี่ยนของกับ คนอื่นนะ ที่ตรงนี้นะ โอเค เราไปบ้านเราก่อน อีกตั้ง 500 เมตรนะฮะ ไกลซะเหลือเกิน ไกลชิบหายเลยนะ เป็นความไกลที่สมจริง บินกลับนะฮะ โอเค ยางรอชอบ อู้ บ้านนะ ไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวเราจะกลับไปนอนนะฮะ แล้วก็จะจบ part นี้นะฮะ โอเค โอเคครับ สำหรับ part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ โอเคครับ ไปแล้วครับ bye ครับ เจอกัน part หน้าครับ โอเคครับ part หน้าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ ก็รอชมได้เลยนะฮะ โอเคครับ ไปแล้วครับ bye